สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนปาติโตไม่ชอบเจ้ากินหยัง
โอ้ยตำบักหุ่ง
ไอ้โมง ครับเพื่อนได้ยังกิน
ตำบักหุ่ง อ่อมหมู
ข้าวหมู
อืม
ตัวปะตัว
เบิ่งตำบักหุ่งใส่ผัก เดี๋ยวสิสดให้เบิ่ง อืม
ฮ้อนติล่ะ
บ่กำลังกินแซ่บแฮงขอเป็นด้วย
อืม พี่น้องพี่น้องเอ้ยอ่อมหมู
อ่อมหมูใส่ผัก
ข้าวม่วงสุก ตำบักหุ่งแซ่บๆกันพี่น้องมา
ใส่ผักหยัง อ่อมหมูใส่ผัก
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องฟังฝ่ายเข้ามาเบิ่งมายัง
อืม อืม
กินจะข้าวกัน
แซ่บแฮง
แซ่บไหม
มามาพี่น้องมา เอาอีกเครื่องหน่อย
อืม สวัสดีพี่น้องนะ เงาตำบักหุ่งข้าวกัน
ตำบักหุ่งแซ่บ
อืม
แซ่บปะ
อืม
แซ่บเสมอนี่พี่น้องนั่นให้พี่น้องเบิ่งนำเนี่ย เอามันเป็นเพลงอะไรก็ดีป่ะ แต่ไม่ใช่สมเห็นอ่ะ อันนี้ยังบ่ ซื้อกินไม่ได้
ทอดอ่อมหมู
ว่า
อืม
นี่เนี่ยแบบ
สามแล้ว มามา ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ทุกท่านทุกคนครับ
อืม อืม โอ้ยสดน้ำ สดน้ำไม่แห้ง
จากไปรู้ฝ่าเอิ้นเทวดามากินน้ำพี่น้อง
แล้วเบื่อละ
จับจับเลย
ธรรมดาแล้วเบื่อ
อืม
ใส่ผักไอ้หยัง ผักอิหยังใบจะพูดนะ
ไปเลยพี่น้อง
เออ
มา
เอาหมูใส่ผักอีเลิศใส่โหระพา
แซ่บขนาด
อืม ลืมใส่ดี
อืม ใส่ไปแดกหอมๆหน่อย
ข้าวคั่วจักหน่อย ใช่ไหม
อืมแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
แซ่บไหมพี่น้อง
หมดปัญญาปัญญาเลย
นั่นบ่
อืม อืม เหงาไป สุดยอด
ออมแถมใสๆแต่ว่าแซ่บ
ไปพี่น้อง ลำลาไปจากอยู่ดีแม่สุขุมสุขนครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คำใดบ่สุภาพว่าจะใดบ่ม่วนขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
อืม
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะพี่น้องเด้อกดติดตามนำแน่
เราตำบักหุ่งพี่น้อง
ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ